สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับคลิปนี้นะครับก่อนอื่นเลยใครที่หลงเข้ามาดูครับและยังไม่กด Subscribe นะครับผมก็รบกวนกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ครับเรียกว่าเป็นการเปิดแพ็ค Featured Player ครับผมจะมาเปิดแพ็ค BACELONA นะครับก็คือแพ็คนี้นั่นเองครับภายในแพ็คเนี่ยบอกเลยว่ามีแต่ตัวเก่งๆนะครับไอ้เปรดี้เนี่ยก็เก่งนะทำเป็นเล่นไปนะครับบอลทองมีคอร์ดิโอบ้านะครับแบ็กซ้ายที่นานๆจะมาสักทีนะแบ็กซ้ายนะครับแล้วก็มีพวกตัวนี้ฮะแฟรงกี้เดยองเนี่ยเป็นนักเตะที่เรียกว่าเก่งตัวหนึ่งเลยนะในรูปแบบของ Featured Player ครับ นะแล้วก็ตัวต่อไปครับจะเป็นปีเก้เนี่ยก็เห็นกันอยู่นะครับจะมีบูสเกตก็เอาเรื่องในเรื่องของการจ่ายบอลการทำเกมแบบนี้นิ่งมากๆนะครับแล้วก็นี่ฮะอองตวนกริสมันครับก็เป็นปีกซ้ายแล้วนะครับเหมือนเดิมมีมาร์คอังเรเทสเตเกนครับที่ต้องติดมาทุกแพ็คอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยเลโอเนลเมสซี่นะครับอีกแพ็คหนึ่งที่ผมจะเปิดเนี่ยก็คือแพ็คที่ผมตั้งใจจะเปิดอยู่แล้วแล้วก็จะเปิดทุกแพ็คถ้ามันมานะครับก็คือแพ็คของ ARSENAL แพ็คนี้เนี่ย ผมได้เสริมทัพด้วยนะ ที่ผมขอเลยนะเน้นๆนะครับ2ตัวก็คือตัวนี้ฮะโทมัสปาเต นะครับขอแบบเบอร์18วิ่งมาได้ไหม แล้วก็ตัวนี้ครับแบ็คซ้ายที่หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบผมเชื่อว่าแฟนๆปืนใหญ่เนี่ยชอบอยู่แล้วแต่ถ้าคนที่ดูบอลจริงๆตอนนี้นะครับดูแบบทุกทีมอ่ะ ผมว่าคุณควรที่จะชอบทีแลนเชนี่นะเป็นนักเตะที่เก่งมีระเบียบวินัยไม่เล่นเกเรด้วยนะครับตัวนี้เอาเรื่องมากแล้วก็โอบามายองเนี่ยอาจจะแถมมาให้ก็ได้แต่เราจะไปเปิดทางด้านของ บาซ่ากันก่อน นะครับเพื่อที่จะไล่ดวงที่ไม่ดีเนี่ยเอาออกไปกับแพ็คบาซ่านะฮะจัดไปไม่พูดเยอะ จะได้ใครเนี่ยผมไม่สนนะแพ็คบาซ่าครับ ผมสนแค่แพ็ค ARSENAL จัดมา แล้วปีเก้เหรอ แขนยาวเนี่ย รออะไรอะครับผมเบอร์3อะ ปีเก้ดิครับ มาแล้วนะฮะถือว่า โอเค นะครับแต่ผมมีอยู่แล้วไงปีเก้ในทีมอะ สุดยอดนะครับแพ็คที่2ต่อเนื่อง นะครับต่อเนื่อง มาครับจะได้ใครนะแพ็คนี้ ผมก็ไม่ค่อยลุ้นอยู่แล้วนะอยากได้แพ็ค ARSENAL มากกว่าจัดครับ เฮ้ยเบอร์20นี่ ไอ้แฟรงกี้เดยอง โอเคผมก็งงอยู่เบอร์20กว่านี่ใครวะ ก็เอาเรื่องอยู่นะทำเป็นเล่นไอ้ตัวนี้เนี่ย อัพได้เยอะอยู่นะตัวนี้นะครับไม่รู้ว่า96หรือ97นะครับตัวนี้จำไม่ได้นะครับไม่ได้ดูค่าพลังมาก็ไปต่อเนื่องครับตัวที่3นะครับไม่รู้ว่า จะได้ใครเนาะตอนนี้เหลือไม่เยอะนะแต่ก็อยากได้ตัวนี้ฮะอยากได้เป็นคอร์ดิโอบ้านะครับคอลเลกชันของทีมชาติสเปนเนาะก็อยากได้ครับไปลุยเลยดีกว่าครับ เบอร์18มา คอเดียวบ้ามาเท้าซ้ายก่อน เตะบอลเท้าซ้ายก่อนจบเลยนะ แล้ว สุดยอดครับมาร์คอังเรเทเกน อะไรกันครับเนี่ย โอ้สเตเกนกับปีเก้ออกมาคู่เลยว่ะ แล้วผมก็มีแล้วนะฟีเจอร์ เนี่ยโอ้โห ซ้ำ2ตัวโคตรแย่นะแพ็คบาซ่าครับแต่ก็มาถึงไฮไลท์แล้ว นะครับไฮไลท์เนี่ยเอ้ยไม่ใช่แพ็คนี้กดผิด นะฮะแพ็คนี่เลยครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมไปแลก e-point กับไอ้นี่มาแล้วนะวิลเลียน คือผมได้ ARSENAL มาแล้ว1ตัวสำหรับสัปดาห์นี้ครับ บอกเลยว่า ปาเตลูกพ่อ ไปครับไม่พูดเยอะขอแบบแจมแจม มาฮะขอเบอร์18กับเบอร์3ขอเบอร์18กับเบอร์3ก่อน ขอร้องนะครับโคนามิเฮ้ยเฮ้ยดำดำปาเตเนี่ยดำดำปาเต โอ้โหโทมัสปาเตครับ สุดยอดครับขออะไรได้อย่างนั้นน่ะมันต้องอย่างนี้ดิครับแพ็ค ARSENAL ขอบคุณครับโคนามิ ขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจ โอ้โห เอาเรื่อง สวยงามครับปาเตแต่ไม่ขอแล้วนะอย่ามาซ้ำนะครับบอกก่อนว่าอย่ามาซ้ำ ตัวต่อไปเนี่ยขอเป็นเทียนี่ได้ไหม นะครับโคนามิ จัดไปเลย ขอเป็นเท้าซ้ายก่อนเท้าซ้ายเนี่ย ได้ลุ้นน่ะเท้าซ้ายนะครับ สุดยอดครับโอ้โหโคตรเจ๋งเลยว่ะ เลโน่ผมมีแล้ว เลโน่ผมมีฟีเจอร์แล้วนะโอ้มาทำไมวะ โคตรแย่ โคตรแย่ครับ โอ้โหตัวมีเยอะแยะออกประตู แล้วประตูมีแล้ว โอ้โหมาฮะตัวสุดท้ายเนี่ย เสียดายมากเลยแพ็คดีๆอย่างนี้นะ อย่างน้อยเนี่ยชาก้าเนี่ย ก็ได้นะฮะเนี่ย NKT เนี่ยโคตรโหดเลย stat นะฮะ จัดไป ขอแบบเทียนี่นะขอตัวสุดท้ายเนี่ยขอเทียนี่คุ้มเลยถ้ามาคุ้มเลย ขอเท้าซ้ายก่อนคีแลนเทียนี่คีแลนเทียนี่ เฮ้ยเท้าซ้าย เฮ้ยมันเป็นกาเบรียลมากาเยสโอ้โห ผมมีแล้ว ผมมีแล้วตัวเนี้ย โอ้โหทั้งเลโน่ทั้ง กาเบรียลมากาเยสเลยคุณผู้ชม ผมมีทั้งคู่แล้วว่า โอ้โหโคตรแย่โคตรเจ๋งอ่ะ เจ๋งอ่ะเจ๋งแบบ เจ๋งแบบเจ๋งมากอ่ะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมใครที่เปิดแพ็คไหนแล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับว่าได้ตัวอะไรก็เดี๋ยวมาเจอคลิปหน้าครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามกันมาสวัสดีครับ